ข่าวดีกรมบัญชีกลางโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการก่อนกำหนด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการให้เร็วขึ้นภายในวันที่ 17 กันยายนนี้ จากเดิมโอนวันที่ 22 กันยายน จากกรณีที่กรมบัญชีกลางภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง ต้องเลื่อนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ จากเดิมโอนเงินในทุกวันที่ 10 แต่ปรากฏว่าในเดือนกันยายนเกิดเหตุขัดข้อง เนื่องจากติดขัดขั้นตอน เรื่องการจัดสรรงบประมาณ ไปและกลับระหว่างกรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น การเลื่อนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุและคนพิการ โดยเฉพาะในพื้นที่ส่วนภูมิภาค จนนายประยุทธ์รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นหรือสธ.กระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่ากรณีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ ให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำเดือนกันยายน 2563 มีความจำเป็นต้องเลื่อนจ่ายออกไป กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โอนเงิน เปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุแล้ว โดยจะเร่งรัดการจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 นี้ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางเราคนกระจายข่าวจะรีบนำมากระจายในโอกาสหน้า หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ